อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธวิติอิ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 นะโมโพธิสัตโตพมหปัญโย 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 ปิโยเทวมนุสสานังปิโยธัมมานมุตตโมปิโยนาคาสุปนานังปินินทรียังนะมามิหัง ปิโยเทวมนุสสานังปิโยธัมมานมุตตโมปิโยนาคาสุปันนานังปินินทรียังนะมามิหัง ปิโยเทวมนุสสานังปิโยธัมมานมุตตโมปิโยนาคาสุปันนานังปินินทรียังนะมามิหัง ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณสัสโทปาปะคะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณสัสโทปาปะคะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณสัสโทปาปะ คะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ คารุกิจจกิติมันตังมะอะอุโอมพยาครุฑลุดลุดแล้วรวยนะได้เงินนะได้ทองนะได้ทรัพย์นะเมตตานะล้างอาถรรพ์นะเจริญนะมั่นคงอธิษฐานมิ อิติปิโสภควา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสสมมินิมมิตสาวุทันตังพรีเมขรังอุทิตโคลชเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตทัสสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเลกมมิจุนิตสะภระติงโมกรัมปนาลวกมะคะมหัตถยะขังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตทัสสาภวตุเมชยมังคลานินาลาคิลิงขชวรังอติมัตตภูตังทาวะคีจักมัสนีวสุธารุนันตังเมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตทัสสาภวตุเมชยมังคลานิ อุคิตะคักขมหิตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทีปิสังขมัตตโมชิตวามุนินโทตันเตทัสสาภวตุเมชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุทรังอิวะคัพพินิยาจินจายตุจวัจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตทัสสาภวตุเมชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตทัสสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตทัสสาภวตุเมชยมังคลานิทุกขาหาทิติภุชเคนะสุทัตถหัตทังพัมมังวิสุทธิชุติมิติปกาพิธานังญาณคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตทัสสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐกถาโยวาจาโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานีนังภูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฏโกเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเส ปฏิวิโมคาเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิตทังพัมมจารีสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตัตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต ปุตตกามโมละเพปุตตังธนกามโมละเพทนังอัตถิกาเยกา ยะยายะเทวานังปิยตังสุตตวะอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนวรนังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตัณหังกราทโยพุทธอัตถวิสตินายกาสเพปฏิตาไมหังมัตตเกเตมนิสราสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหาทะเยมีอนุรุทโธสารีปุตโตจัทกิเนโกทัญโยปฏิภาคัสมิงโมคคลาโนจวามะเก ภักกิเนสวานีไมหังอาสงอานันทราโรกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตเกเกสโตปฏิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนีปุงคะโวกุมารกัสโปเถโรมเหสีจิตะวัตโกโสไมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุญโยอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานาเตติลกามะมะศีสาเสติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนลสาชลันตาสีลเตเชนะอังคะมังเกสุทังกิตา รัตนังปุริโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกังทัชคังปจิโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันทะโมรปริตัญจะอาตนาติยสุตกังอากาเสจตนังอาสิเสสาปาการิสันติตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตาทิสันตาตาปาหินชตุปตวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตทัสสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุชฌบัญชรีชินะบัญชรวัชมหิวิหารันตังมหิตาเลสัทธาปาริตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตูปัตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินะบัญชเรติ สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหติ พุทธมาอุนโมพุทธายวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหมสัพปจิตชามิเพงเพงพาพา หาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุมีมหาปุญโยมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมาอุนโมพุทธายวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระ ทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปจิตชามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมาอุนโมพุทธายวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหมสัมปจิตชามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือสัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพมมาจะม หาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอุนโมพุทธายวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปจิตชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอุนโมพุทธายวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหมสัมปจิตชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตชามินาสังสีโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติภมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอุนโมพุทธายวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหมสัมปจิตชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอุนโมพุทธายวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหมสัมปจิตชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตชามินาสังสีโมภมมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติภมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอุนโมพุทธายวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทา สาวิละอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวะโหมสัมปจิตฉามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสีโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวะโหมสัพปจิตฉามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเทรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเทรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเทรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเทรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเทรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สาธุสาธุสาธุด้วยอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้สวดบูชาพระรัตนตรัยระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์พระอริยสงฆ์ทั้งหลายบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยทำในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติไม่ว่าเคยได้สร้างสิ่งใดก็ตามในอดีตหรือปัจจุบัน เทวดาที่เคยส่งเสริมเกื้อหนุนกันมาในอดีตชาติและปัจจุบันชาติบุญกุศลใดๆที่เกิดจากการที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติและอานิสงส์แห่งการสวดบูชานี้อานิสงส์แห่งการสวดบูชาพระคาถาชินบัญชรพระคาถามหาจักรพรรดิและคาถาเงินล้านตลอดทั้งคาถาพาหุงมหากาอานิสงส์แห่งการสวดบุญกุศลใดๆก็แล้วแต่ขอจงรวมเป็นพระปัจจัยขอน้อมนำบุญกุศลทั้งมวลทั้งหมดนี้ขอบุญนี้จงถึงแก่สามแดนโลกธาตุขอบุญจงถึงสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าป่าเจ้าเขานักบวชฤาษีชีไพรคนทันพญานาคพร้อมบริวารพญาครุฑพร้อมบริวารท้าวเวสสุวรรณพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพ ขอบุญนี้จงถึงแก่ท่านขอบุญนี้จงถึงแก่เทวดาประจำตัวข้าพเจ้าขอบุญนี้จงถึงแก่ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลายขอบุญนี้จงถึงแก่บรรพบุรุษทั้งหลายของข้าพเจ้าที่เคยล่วงลับไปแล้วไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพในภูมิแห่งใดก็ตามมีความทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์มีความสุขขอให้สุขสุขยิ่งขึ้นไปและบุญกุศลนี้จงถึงแก่วิญญาณเร่ร่อนทั้งหลายวิญญาณโอปติกะวิญญาณสัมภเวสีเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานตลอดทั้งสามแดนโลกธาตุขอบุญนี้จงถึงแก่ทุกๆขั้นทุกๆตนทุกๆคนทุกๆพระองค์ที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามหรือไม่เอ่ยนามก็ดีด้วยผลบุญแห่งการอนุโมทนาจงสะท้อนกลับมาสู่ครอบครัวข้าพเจ้าให้อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขกายสบายใจคิดหวังสิ่งใดขอให้จงสำเร็จสำเร็จสำเร็จและขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีความสุขกายสบายใจคิดหวังสิ่งใดขอให้จงสำเร็จมีความร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทองเจริญหน้าที่ในการงานปรารถนาสิ่งใดที่ถูกต้องตามคำนองคองธรรมขอให้จงสำเร็จสำเร็จสำเร็จ ด้วยเทอญสา ธุ สาธุ สาธุ